ธนกรเผยมาเฟียต่างชาติแย่งอาชีพคนภูเก็ตไม่เกรงกลัวกิโลเมตร ธนกรเผยลงพื้นที่ภูเก็ตนักท่องเที่ยวต่างชาติทะลัก มีแต่ปริมาณคุณภาพลดลงชาวบ้านร้องเรียนมาเฟียต่างชาติแย่งอาชีพคนไทยไม่เกรงกลัวกฎหมาย ยาเสพติดเกลื่อนฝากนายกรัฐมนตรีมท ศูนย์จุดหนึ่ง ส่งชุดเฉพาะกิจกวาดล้างตรวจสอบ เมื่อวันที่ สาม มีนาคม หกสิบเจ็ด อายธนกรวังบุญคงชนกสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช กล่าวว่าภายหลังตนได้ลงพื้นที่รับฟังความเห็นและข้อมูลจากผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เห็นบรรยากาศการท่องเที่ยวคึกคักอย่างมาก นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ เข้ามาท่องเที่ยวแน่นทะลักพื้นที่จอ ภูเก็ตแต่ก็พบว่านักท่องเที่ยวมีเพียงปริมาณมากแต่ยังขาดคุณภาพ ขณะเดียวกันตนได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ประกอบการร้านอาหาร พ่อค้าแม่ค้าลูกจ้างผู้ขับรถรับจ้างว่ามีกลุ่มต่างชาติส่วนใหญ่เป็นชาวรัสเซีย เข้ามาประกอบธุรกิจแย่งอาชีพผู้ประกอบการคนไทย ทำให้ผู้ประกอบการคนไทย เดือดร้อนหนักได้รับผลกระทบรายได้หดหายนอกจากคนไทยจะถูกแย่งอาชีพแล้ว ยังพบว่ากลุ่มนายทุนชาวต่างชาติเหล่านี้ มีพฤติกรรมเป็นมาเฟียกร่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย ซึ่งมีการลักลอบใช้ยาเสพติดในสถานบันเทิงที่เปิดด้วย ผู้ประกอบการจึงส่งข้อมูลเหล่านี้ ฝากตนให้สะท้อนปัญหาในพื้นที่ภูเก็ต ไปยังนายกรัฐมนตรีและนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ช่วยเร่งสั่งชุดเฉพาะกิจลงตรวจสอบและกวาดล้างโดยด่วน เพื่อไม่ให้มีการใช้ประเทศไทยเป็นฐานประกอบธุรกิจที่ผิดกฎหมาย เข้าขั้นการฟอกเงินสีเทาและจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในภูเก็ตด้วย ขอให้นายกรัฐมนตรีและมท ศูนย์จุดหนึ่ง ช่วยตรวจสอบด้วยยกกรณีตัวอย่างที่สามีชาวต่างชาติกับภรรยาคนไทยที่เป็นข่าวดังอยู่ในขณะนี้ เรื่องการทำร้ายแพทย์หญิงที่นั่งอยู่บริเวณชายหาดภูเก็ต ซึ่งเมื่อตรวจสอบข้อมูลก็พบว่ามีการทำธุรกิจในประเทศไทยอีกหลายอย่าง เรื่องนี้จึงขอให้มหาดไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบอย่างเร่งด่วนจริงจังเพราะเชื่อว่าอาจไม่ได้มีแค่กรณีนี้กรณีเดียว อาจมีเคสอื่นๆอีกและเพื่อให้เกิดการป้องกันและปราบปรามการใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการฟอกเงินผิดกฎหมายแย่งอาชีพคนไทย ทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวที่กำลังบูมจึงไม่อยากให้กระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยว นายธนกรกล่าว ส่วนปัญหาการจราจรในตัวเมืองภูเก็ตที่มีการจราจรหนาแน่นติดขัดและแออัดนั้นนายธนกรกล่าวว่าเรื่องนี้ตนทราบว่านายกรัฐมนตรี ได้สั่งการให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เร่งแก้ปัญหาโดยด่วนแล้ว เพื่อเร่งขยายเส้นทางสายย่อยที่สามารถไปสนามบินได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณในเรื่องนี้ด้วย